ห้า แอปที่คนทำออนไลน์ต้องรู้นะคะ ถ้าไม่รู้เหนื่อยฟรีมีอะไรบ้าง หนึ่ง Gemini ถ้าใครยังไม่เคยใช้ Gemini นะ คุณจะเหมือนเหนื่อยฟรีแบบไม่รู้ตัว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคิดเอง คุณมีผู้ช่วยคนคิดคอนเทนต์ให้ที่เหลือแค่พัฒนาให้ดีขึ้นอย่างเดียว สอง CapCut ใครยังตัดต่อไม่เป็นคุณซวยแน่ เพราะโลกยุคถัดไปคือวิดีโอ สาม คือ Canva ใครยังทำรูปกราฟิกไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยได้ คุณก็จะซวยอีกแน่นอนเพราะงานคุณจะช้า สี่ แอป Meitu นะคะ เพราะสุดท้ายเราต้องถ่ายรูปอยู่แล้ว พอต้องถ่ายรูปเราก็ต้องแต่งหน่อยเพื่อให้รูปเนี่ยมันดูมืออาชีพและได้เหมือนมือโปร ห้า Prism นะคะ ใครจะไลฟ์หรือจะอัดคอร์สหรือจะอะไรถ้ายังไม่รู้จัก Prism คุณจะทำงานแบบช้ามาก เพราะฉะนั้นนี่คือ ห้า แอปที่จะทำให้คุณช่วยทำออนไลน์ได้แบบง่ายขึ้นเลยนะ ที่สำคัญก็คือถ้าใครใช้ไม่เป็นเลยจริงๆแล้วแค่ในเพจนี่หน่อยก็มีสอนฟรีอยู่เยอะมาก แต่บางคนบอกครูอยากเรียนจริงจังอยากค่อยเป็นค่อยไปไม่เก่ง ไอ ที นี่หน่อยมีแพ็ค สิบหก คอร์สนะ เป็นแพ็คที่จะทำให้คุณจากไม่เก่งออนไลน์ไม่เก่ง ไอ ที ทำออนไลน์ได้ในทุกแพลตฟอร์มไปช้าๆ เน้นคนมือใหม่สุดๆ นี่คือเซตของ สิบหก คอร์สนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักได้ที่ ไลน์ แอดเลย S I K I U N I Z Z N O I ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้แล้วเจอกัน